อยากลดปุ๋ยเม็ดลงมื้อนี้ครูกุ้งมีคำตอบให้นะคะสำหรับคนที่อยากลดปุ๋ยเม็ดลงเพราะว่าบ่มีเงินซื้อบ่แม่นลดซื่อๆเด้บ่มีเงินซื้อก็เลยอยากลดเพราะว่าปุ๋ยเม็ดมันใส่ใส่เงินในราคาที่สูงแล้วเฮาอยากลดเฮาสิใส่อีหยังมาทดแทนปุ๋ยเม็ดเพื่อสิให้มันได้น้ำยางคือกันครูกุ้งมีคำแนะนำเนาะค่ะก็คือเฮาสิมีตัวบำรุงรากบำรุงลำต้นบำรุงใบฆ่าเชื้อราแล้วก็เพิ่มน้ำยางของเฮาสิมีอยู่ห้าหาปอเนาะค่ะซึ่งซอยในเรื่องของอ่าบำรุงยางแทนปุ๋ยเม็ดได้สำหรับคนที่อ่าอยากลดต้นทุน แต่ว่าต้องขยันพ่นนิดนึงเนาะค่ะคือหาตัวนี่ก็คือจบเลยสำหรับใส่กับต้นยางของเฮามันสิรักษาอ่าพวกเป็นเชื้อราดำราชมพูราแป้งอยู่น้ำใบยางเป็นจุดเป็นด่างแล้วก็งายางมันสิค่อนข้างที่สิงาหลายแต่ใบบ่ค่อยมีใบน้อยตัวนี้คือบำรุงครบจบในหาปอนี่เนาะค่ะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนใดที่ต้องการอยากให้น้ำยางมันไหลเสถียรไหลเสมอช่วงนี้ฝนมันตกดูเฮาก็ต้องได้บำรุง ด้วยปุ๋ยน้ำมันแทนปุ๋ยเม็ดได้เป็นตันแล้วถามว่าปุ๋ยน้ำชุดนี้ราคาเท่าใดเนาะค่ะมันก็อยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาทเนาะแต่ถ้าซื้อภายใน สองสาม มื้อนี้ก็ลดไป ห้าพัน บาทถ้วนเลยเนาะค่ะ แล้วมันแทนปุ๋ยเม็ดได้เฮาไปซื้อปุ๋ยเม็ด ห้าพัน นี่เฮาสิใส่สวนยางเฮาได้ส่ำใดให้เฮาคิดแบบนั้นแต่ตัวนี้เฮาสิใส่ได้ ยางเป็นพันกว่าเฮาก็สามารถสีดได้หลายรอบเฮาใส่ยางละฝาต่อน้ำ สิบหกลิตรเนาะเฮาก็ไปพ่นหน้ายางพ่นอ้อมต้นพ่นแต่หน้ายางลงมาแล้วมันสิเฮ็ดให้ยางเฮาอุดมสมบูรณ์แล้วก็ฆ่าเชื้อราพร้อมแล้วมันสิลดการใส่ปุ๋ยเม็ดลงเพราะฉะนั้นผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามครูกุ้งได้เนาะมันสิมีอยู่ห้าตัวตัวนี้ก็คือแอดมี่เป็นตัวฆ่าเชื้อราตัวนี้ก็คือสามศูนย์หนึ่งในเรื่องของบำรุงใบ ตัวนี้ก็คือเป็นไข่โตซ่านของฮิวสองเนาะค่ะบำรุงราก อ่าตัวนี้เจริญเติบโตของโกรดวันเนาะค่ะแล้วอีกของเฮาคือผัดวันเป็นอะมิโนสิบแปดชนิดสามารถสีดปุ๊บพืชได้กินทันทีบ่ต้องรอสังเคราะห์แสงแล้วผู้ใดบอกว่าฝนตกมันสีดได้บ่สีดได้ถ้าผ่าน ถ้าผ่าน สองสาม ชั่วโมงไปแล้วก็คือมันซึมเข้าต้นมันแล้วก็คือเห็นผลชัดเจนว่าต้องย่านว่าฝนตกแล้วมันสิบ่ได้กินเนาะค่ะสำหรับปุ๋ยน้ำของเฮารวดเร็วทันใจแต่ต้องได้เฮ็ดดูแต่ถ้าเฮาใส่ต้นยางมันบ่ต้องการกินหลายมันต้องการกินน้อยแต่ว่ากินดูแต่ว่าเมื่อมันหมดฝนแล้วเฮาก็ใส่ดูบ่ได้เฮาก็บ่สามารถที่สิใส่ปุ๋ยเม็ดได้แต่เฮาใส่ปุ๋ยน้ำนี่แล้งก็เฮ็ดได้หนาวก็เฮ็ดได้เนาะค่ะเพราะฉะนั้นเฮาใส่ปุ๋ยน้ำลากยาวสิบ่ได้ปิดหน้ายางคือสวนครูกุ้งขายตลอดปีได้เงินตลอดปีแล้วก็ลดต้นทุนชุดเดียว คันผู้ใดบ่มียางหลายได้เป็นปีเนาะค่ะ แล้วก็ต้นยางเฮาก็อุดมสมบูรณ์เพราะว่าธาตุอาหารมันครบจบอยู่ในสี่ห้าปอนี่เนาะค่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แล้วพบกันคลิปต่อไปครูกุ้งบ่เคยปิดหน้ายางจ้า